ดูแล้วน่ารักมาก มันก็สุดเขินนะมัน
ได้เห็นแบบบ้านเมืองญี่ปุ่นด้วยครับผมใครที่อาจจะแบบว่าไม่เคยดูซีรีส์มาก่อนนะครับผมมาดูหนังก็ดูแล้วก็รู้เรื่องแน่นอนครับผม
ใช่ครับ
ในซีรีส์ก็แบบจะเห็นแล้วนะครับว่าแบบเขารักกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคุณมาดูภาพยนตร์จะรู้เลยครับผมว่าแบบเขารักกันแค่ไหนนะครับผม
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมหนัง feel good นะฮะดูแล้วน่ารักเขินไปทั้งเรื่องแน่นอนครับ
รู้สึกว่าประทับใจมาก ๆ ครับ ได้เห็นอะไรมากขึ้น มีฉากซึ้ง ๆ น่ารักน่ารักมากเลยครับ
変わるきっかけをくれました。
ดูแล้วรู้สึกอบอุ่นไปกับทุกตัวละครมากเลยค่ะ
ชอบที่สุดน่าจะเป็นตอนกินข้าวครับ มันมีให้เราคิดก่อนแล้วค่อยๆอมยิ้มตาม
もったいなくて食べられない。食べろよ。無理。
เรารู้สึกดีมาก ๆ เหมือนกับว่าเราได้เห็นตัวละครเติบโต แล้วก็ได้เห็นจุดจบในตอนสุดท้าย
เนื้อเรื่องมันสวยงามมากเลยค่ะ เราชอบสีชอบมุมกล้องทุกอย่างเลย แล้วก็เหมือนกับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ตามซีรีส์มาเนี่ย มาดูก็รู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ
ดีดีครับ เรารู้สึกว่าแบบอบอุ่นมาก
ๆ เชื่อว่าแบบคนที่ไม่เคยดูซีรีส์ก็สามารถดูได้ หรือคนที่แบบเป็นแฟนซีรีส์อยู่แล้วอ่ะก็ยิ่งมาดูก็จะยิ่งรู้สึกฟิน มันมีแต่คำคำเดียวที่ผมรู้สึกได้คือคำว่าแบบคิมิโนโตะอ่ะแบบมันน่ารัก
เป็นหนังที่น่ารักมาก เป็นหนังที่แสดงถึงความรักที่ไม่จำกัดเพศนะครับผม เป็นความอบอุ่นที่ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็สามารถที่จะ
ดูได้
ดูได้ครับผม
俺はなんでこんなにドキドキしてんだ。